คอนเซปต์ของเรานะครับก็คือการประยุกต์อาหารไทยให้เข้ากับอาหารสไตล์ยุโรปเราก็เลยจะทำห่อหมกส่งออกให้ทั่วโลกได้รู้นะครับว่าอาหารไทยอร่อยแล้วก็มีประโยชน์โดยห่อหมกพุดดิ้งนะครับมันจะมีความคล้ายคลึงกับขนมพุดดิ้งอยู่ก็คือลักษณะเนื้อสัมผัสก็จะเด้งๆนุ่มๆทานเข้าไปแล้วก็ละลายในปากเป็นแบบ ready to eat สามารถเปิดทานได้ทันทีหรืออยากทานร้อนๆกับข้าวสวยอุ่นร้อน30 วินาทีก็อร่อยกลมกล่อมเสมือนสุกใหม่ออกจากเตานะครับ จุดเด่นของเราอยู่ที่ตัวพริกแกงนะครับที่เป็นสูตรโบราณซึ่งคุณพ่อก็นำพริก3ชาตินะครับผมมาทำเป็นพริกแกงสูตรพิเศษก็จะมีพริกของไทยจะได้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดของจีนจะได้สีสันที่สวยงามแล้วก็เนื้อสัมผัสที่กลมกล่อมส่วนพริกของอินเดียจะมีสารแคปไซซินมากด้วยทานเข้าไปก็จะดีต่อสุขภาพไม่ใส่แป้งไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียแล้วก็สารกันบูดระบบโรงงานมาตรฐานอย.กับมาตรฐาน GMP Codex นะครับ อาป๊ากับอาม่าจะเน้นย้ำอยู่กับเราเสมอว่าห่อหมกที่อร่อยจะต้องทานตอนที่สุกใหม่ออกจากเตานั่นก็เป็นจุดเริ่มที่ทำให้เราได้ศึกษาพัฒนาต่อยอดจนค้นพบระบบนวัตกรรม Blast Chiller and Shock Freezer คือการนำของที่ร้อนอยู่นำเข้าตู้ blast เพื่อลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วจะทำให้การฆ่าเชื้อจากความร้อนมาสู่การฆ่าเชื้อจากความเย็นทำให้ไม่เกิดเชื้อโรคจากแต่ก่อนห่อหมกเราจะขายได้แค่วันต่อวันแต่เมื่อเราเข้าถึงนวัตกรรมการผลิตห่อหมกของเราก็จะสามารถอยู่ได้นานถึง15 วันโดยที่รสชาติสีสันกลิ่นเนื้อสัมผัสแล้วก็คุณค่าสารอาหารก็ยังคงอยู่ ตอนขายตลาดน้อยนะครับกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในชุมชนจนค้นพบนวัตกรรม Blast Chiller and Shock Freezer ที่สามารถส่งขายทั่วโลกได้เราก็จะได้กลุ่มลูกค้าใหญ่ขึ้นตอนช่วงโควิดนะครับเราก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเช่นกันเราก็มาเริ่มขายออนไลน์เป็นการทำการตลาดโดยการเชื่อมออนไลน์สู่ออฟไลน์ในเวลาที่เราไปจัดบูธออกบูธต่างๆเราก็มีการไลฟ์สดแล้วก็มีการยิง ad เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าต่างๆทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเราแล้วก็สนใจทดลองสั่งซื้อกันแล้วก็เป็นลูกค้าประจำกันก็สามารถทำเงินได้เพิ่มขึ้นสามารถส่งขายต่างจังหวัดต่างประเทศได้ซึ่งแต่ก่อนก็สามารถขายได้แต่ในเฉพาะชุมชนตลาดน้อยแค่นั้นนะครับ ทุกธุรกิจมีความเสี่ยงเราก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าการที่เสี่ยงที่สุดคือการไม่เสี่ยงทำอะไรเลยดังนั้นเราก็ควรจะทำมันนะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆเป้าหมายสูงสุดของเรานะครับเราก็อยากจะให้ห่อหมกพุดดิ้งที่เป็นอาหารไทยโบราณขายส่งออกในทุกๆประเทศให้ต่างชาติได้รู้ว่าอาหารไทยอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ไม่แพ้อาหารชาติใดๆในโลกนะครับผม